บายบายยังไงครับแม่สอน
ขอบคุณครับ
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 ขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ข้าม
ขอบป๊าป๊าทำให้น้องดูก่อน
ความไม่ได้รสชาติเลยเหรอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เก่งจังเลย
บ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
เอาอะไร เอาอะไรไม่เอาให้ บายบายเอาอะไรไม่เอาให้ครับ เอาอะไรครับ น้องเอานี้ไหม เอาไหมเอาไหม หรือเอาบอลลูนหรือเปล่า กินตอนไหนครับบอลลูน กินเช้าได้กินก่อนนอนได้ครับ สำนีลา ลายฟ้า ให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง แต่สร้างผักหนูหนูอยากบีบน้ำเทียนอะ
ไม่มีใคร cover เหมือน
อะไร
เสียงไงไม่มีใคร cover สู้ได้นะ
บู เสียงใคร
ไม่รู้แมน
เฮ้อ นี่คือคาโลไปแล้วพี่ๆเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำแล้วนะหนูจะไปอาบน้ำแล้วเอาอีกคน ดูก่อนดูคนนี้ก่อน ดูเด็กชายคนนี้ก่อนไม่อยู่เฉยอ่ะ นั่น
เห่าทำไม
ยังมึน
ใครให้เห่า
ยังมึนอ่ะหนูบอกเลยว่ายังมึน ลุกขึ้น จะไปไหน จะเอาอะไร หืม น้องเหมือนคุณพ่อเลยอ่ะอ่ะหยิบหยิบหยิบ จะเอาอะไรอ๋อจะกินกันข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวเหรอ ไม่ให้ทำ ใช่กินไหม ไหน หนึ่งเจ็ดสาม อร่อยไหมโอ้โหป๊าป๊าลูกกินข้าวเหนียว ป๊าป๊าลูกกินข้าวเหนียว
ตบมือลูกตบมือ
มันใหญ่ไป
โอ้ยใหญ่ลูก
นี่ อู้ป๊าป๊าลูกกินข้าวเหนียวตบมือ เอาตบมือตบมือตบมือ โอ้โห ลูกกินข้าวเหนียวเหรอ โอ้ตบมือ อ้าลูกกินข้าวเหนียวนะยายลูกกินข้าวเหนียวด้วยแหละลูกจกข้าวเหนียว
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะจกเขาพุ่นน่ะจกเขาเองอ้วนน่ะ
โอ้โหลูกกินข้าวเหนียว
อ้วนอ้วนน่ะ
โอ้ลูกกินข้าวเหนียวแล้วครับ
เก่งแต่ว่าคือเก่งแต่ว่าโอ้จกเขาก็เป็น
ไปเที่ยวกับแม่ไหมแม่พาไปเอาฟันไปไหม ตัวเองพาลูกไปด้วยได้ไหมไปขี่รถเล่น
โอ้ยว่าไปดอกนี่นี่
ครึ่งชั่วโมงเอง
ฮะ
ต้องทำครึ่งชั่วโมงเอง ตัวเองสิบห้าสิบนาที
เดี๋ยวก็กินข้าวได้นี่ไปจักโมง
เหรอ ไปตอนเที่ยง
นั่นน่ะเวลากินข้าวพอดี
เออไม่ใช่ไปตอนสิบเอ็ดโมง
ก็ทำเที่ยง
โอ้ยเขาต้องไปอาบน้ำนี่
ใช่
มันสิบเอ็ดโมงแล้ว
เดี๋ยวยายชงนมให้เด็กชายก่อน
ฟันขึ้นละกับ
เด็กชายก็จะกินนมกินนมสักพักจะเด็กชายก็จะกินข้าวไง
เชงบ่
แล้วตอนนี้เด็กชายแม่กินข้าวเหนียว
เออ
เบียร์ไปร้องข้ามกำแพง อืม
ตัวเอง ลูกตัวเองอะ อย่าเอาเข้าเยอะสิลูก อร่อยไหม กินข้าวเหนียวอร่อยเหรอ ไม่เอาลูกยี่ใส่แดงๆนี่กัดไม่ได้ อ่ะกินต่อไป อร่อยไหม มันดูอร่อยมากเลยนะแม่ว่าเนี่ย โปรไม่เรียวยังขึ้นอยู่นะคะสองแถมหนึ่งสามแถมสองขึ้นอยู่นะ แม่ไปแล้วนะ
เชงว่ะอยากเป็นนักร้อง
แม่จะไปอาบน้ำแล้วนะ เข้าใจไหม แม่ไปอาบน้ำกันนะ ตัวเองลูกตัวเอง จกข้าวเหนียวกินบ้ามบ้ามอยู่
เซ็งว่ะ
รักจังเลย ตั้งใจกินมากเลยครับพี่ๆ
แหมเดี๋ยวมัน
หนู
มันจะมันจะเหยิงท้องลูก
แม่แม่รักกินนมผงเพื่อนเป็นหัวหล่อแต่เพื่อนเห็นแม่กินเป็นหัวหล่อ
แม่เอาอันนั้นมาให้เด็กชายแนะนำ
น้ำ อ่าเดี๋ยวนะ
ตะกร้าไหนไม่เห็นขึ้นเลยตะกร้าไหนเอ่ยอ๋อ แป๊บหนึ่งนะไม้เรียวเหรอ ไม้เรียวสองแถมหนึ่งสามแถมสองถูกมากกดเข้าไปเลยค่ะตะกร้าที่สามค่ะ หรือตะกร้าที่สี่วะตะกร้าที่สามพี่พี่ กดตะกร้าสามได้เลยกดเข้าไปมันจะมีให้เลือกอยู่ พอแล้วเนาะเดี๋ยวลูกจะไม่กินข้าวตัวเอง
น้ำน้ำเด็กชาย
พอแล้ว
อ่ะเด็กชายน้ำครับ อ่ะกินน้ำครับ
กินน้ำให้แม่ก่อน จุ๊บจุ๊บน้ำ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 
เซ็งว่ะอยาก ร้องข้ามกำแพงยาก ขี่ว่าไง
แม่ส่งหาออนก็สิกินมาสี่ออนก็สิเหลือไว้ออนหนึ่งไว้ให้ยายเอาซ่อนตากป้อน อันนี้ยายส่งเจ็ดออนเลยเด้อนี่ กินบ่หมดก็สิป้อนตอนนี้
ไฟเบอร์กินตอนไหนกินเช้าได้กินก่อนนอนได้ครับมาไม่ทันนาทีทองไฟเบอร์เดี๋ยวรอกดวันหลังก็ได้ค่ะพี่ๆครับไม่เอาให้ครับ
เจ็ดออนเลย
แม่จะไปอาบน้ำแล้วนะลูก อีกแล้วแต่เดี๋ยวนี้บ่เจ็บบ่หายแล้ว
อุ้ย
เจ็บไหม
ลา
เจ็บไหม ตรงตรงอย่างเงี้ยเจ็บไหม อืมโอเค
ขี้แตกเลยได้นมมัน
เย็น เย็นเย็นไว้ก่อน
มันนี่ขี้แตกหลายหลาย
ไม่เอ่อเพิ่มขึ้นกว่าเดิมจะหมดเซตแล้วค่ะจริงเหรอคุณพี่ทำไมเพิ่มขึ้นคุณพี่กินเยอะขึ้นใช่ปะ <laughs> ถ้าเกิดว่ากินหนึ่งเซตแล้วมันไม่รู้สึกดีอะไรเลยพี่เลิกกินได้เลยครับผม เลิกกินได้เลยเพราะว่าบางทีอะของหนูมันไม่ใช่ตัวแรงบางทีแบบไปดื้อมาหรือว่าแบบ เอ่อร่างกายแบบว่าหนักหน่อยอะไรเงี้ยพี่ๆมันก็อาจจะไม่ได้เห็นผลเพราะว่าของหนูไม่ใช่ตัวกดกดประสาทใจสั่นคอแห้งปากแห้งอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ
กล้องอยู่ไหนวะ
ป๊าป๊าไปไหนอ่ะ ร้องไห้ตามแน่เลย ร้องตามแน่เลย ร้องตามแน่เลยร้องไหมไม่ร้องเหรอเก่งจังเลย หอใหญ่มีกี่ซอง หอใหญ่มียี่สิบซองค่ะ
พี่จะโวยวายทำไม
ป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าเร็วป๊าป๊า ใช่ป๊าป๊า โอเคเดี๋ยวแม่เรียกป๊าป๊า เรียกป๊าป๊าก่อนป๊าป๊า
ป้า ป้า ป้าเล่นไงป้า
ป๊าป๊า ป๊าป๊าไปก่อนคาโลทำไม โอเคไปไปไปให้ป๊าป๊าพาไป
ไปไหน อืม
ป๊าป๊าจะไปไหนลูกไปด้วย
ไปไหน ไปไหน
ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้ว ใครกดไม่ทันอะไรเดี๋ยวรอ
อะไรล่ะคะ
วันพรุ่งนี้นะคะรอวันพรุ่งนี้นะ
อะไรครับ
เจอกันครับ
วันนี้ตอนเย็นนะทุกคน
วันนี้ตอนเย็นติดตามฝ้ากระเปิดตัวด้วยนะคะ
เจ้าเป็นอะไรไปโอ้โห